สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาน้องภูมิฮะพาพี่ภูมิ ไปโรงเรียนไปไปเต้น แล้วก็มี
พอเต้นพอเต้นเสร็จแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ พอดีวันนี้นะฮะก็ หลังจากที่ว่าน้องภูมิได้สอบปลายภาคเสร็จนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมนะฮะ ก่อนก่อนปิดภาคเรียนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้สันทนาการกันก่อนนะครับ ก่อนปิดภาคเรียนเดี๋ยววันนี้น้องภูมิจะไปเต้น ป๊าป๊ากับแม่ปุ้ยแล้วก็น้องพร้อมก็จะพาพี่ภูมิไปเต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะไปเจอกันที่โรงเรียนนะว่าน้องภูมิจะเต้นเพลงอะไรนะครับเพื่อนๆอ้าวบอกซะแล้ว
ก็คาปูชิโน่
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับที่โรงเรียน ตอนนี้เราก็พา พี่ภูมิ ถึง โรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินข้ามฝั่งไปรถเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้พี่ภูมิ จะมาเต้นเพลงอะไรกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น ก่อนปิดภาคเรียน เราจะไปดูกันใช่ไหมครับ พี่ภูมิ <laughs> วันนี้พร้อมไหมครับ ไหน พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ไม่รู้
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
สอง
สองเปอร์เซ็นต์ โอเค น้องพร้อมกับ ป๊าป๊าก็ พร้อมหรือเปล่า ร้อนมาก <laughs> เจ๊ สวัสดีครับ โอเค <laughs> ยิ้ม น้องพร้อมยิ้มแล้ว โอ้ยคนเต็มไปหมดเลย มีดอกไม้ด้วย ต้องซื้อดอกไม้ด้วย
มันโอนได้ไหมคะบอกไม่มีเงินสด
เขาต้องเงินสดเธอ
ไป
สวัสดีครับ
ลงทะเบียน ลงทะเบียน
ลงทะเบียนก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ภูมิลงทะเบียน อ๋อ
หยิบมาเลยลูก ไปดูตรงนั้นก็ได้
พี่ภูมิซื้อดอกไม้
เหลืองเหลืองเหลืองสวยชมพู
อ๋อ
อ่ะ
ซื้อดอกไม้ไปให้เพื่อนที่เต้น
แดง อ่า ชมพู
<laughs>
เท่าไหร่แล้วลูก
ครบยัง ตอนนี้เราก็มานั่งรอ นั่งรอพี่ภูมิเต้นนะครับ อยู่กับแม่ปุ้ยแล้วก็ น้องพร้อม <laughs> อยู่ที่โรงเรียนตอนนี้ <laughs> แม่ปุ้ยไปซื้อดอกไม้มาสิบดอก เดี๋ยวรอเอาไปมอบให้ น้องภูมิกับเพื่อนๆบนเวทีตอนเต้นนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ บรรยากาศก็มี ผู้ปกครองมาเยอะเหมือนกัน มารอดูกิจกรรมนะครับ เด็กๆทำก่อนปิดภาคเรียนฮะบ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเจอพี่ภูมิเต้นบนเวทีนะครับ โอเค แม่ปุ้ย รอ อ้าว เออ เฮ้ย มาแล้วนี่พี่ภูมิมาแล้ว พี่ภูมิสุดท้ายเสื้อไม่เหมือนคนอื่นเลย เฮ้ยดูหน้าดูหน้า ดูพี่ภูมิทำหน้า
ค่ะการแสดงชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องสุดท้ายของของวันนี้นะคะ ของภาคบ่ายนะคะ ก็จะเป็นการแสดงของชั้นอนุบาลสองทับหกนะคะ จะมาในเพลง คาเฟอีนนะคะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะ คุณครูวิชุตา และคุณครู ประเทืองทิพย์นะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
อยู่กลางเลยเธอดูดิ
พร้อมแล้วสวัสดีค่ะกันก่อนสวัสดีค่ะ
เออ พี่ภูมิ นี
อ่าถ้าพร้อม่แล้วขอเชิญรับชมได้ค่ะ
อ่า <laughs>
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอดมันเป็นเงาว่าความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง จะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน เทคนิคยังยังยังไงนี่กระซิบกระซิบคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อาราบีนะมอคค่าสตรอเบอรี่ยาคิดนานหรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้านเฮ้ยลาเต้ลาเต้ coffee coffee แป ร่างกายต้องการคาเฟอีน เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอด เคยจี๊ดเคยจ๊าดวัยรุ่นมันตาตลอด ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่า ให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เอนโดรฟิน แต่ว่าร่างกายต้องการต้องการคาเฟอีน คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสับปะรดยาพินาหรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ซอยซอย นมแบบแรกบินขาไม้อกยม ถ้ากาแฟมันขม มันเป็นนมนะจ๊ะ แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉัน
ค่ะอ่าแล้วลงเวทีนู้นนะคะลงบันไดนู้นเลยค่ะ ลงมารับขวัญและกำลังใจด้านล่างเลยนะคะ
ถ่ายรูปเร็ว อ่าพี่ภูมิพี่ภูมิเต้นเสร็จแล้วน้องภูมิ
อ่าเดินมานี่เลยค่ะลูกสาวเดินมานี่เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ภูมิจะให้ดอกไม้เอ้ยน้องพร้อมจะให้ดอกไม้พี่ภูมินะครับ อ่า
ค่ะยืนยืนก่อนค่ะยืนก่อนค่ะคุณคุณพ่อคุณแม่อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะให้เด็กๆเข้าแถวให้เรียบร้อยก่อนนะคะอย่าพึ่งนะคะ อ่าเข้าแถวเรียบร้อยยังอ่า อ่ากำลังใจมาเลยค่ะกำลังใจเลยนะคะถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ไป
ค่ะส่งกำลังใจให้เลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ให้น้องภูมิก่อน
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
โทษนะครับ
คุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ซื้อกำลังใจมาให้ลูกนะคะขอบคุณด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เสียสละมาเข้าร่วมกิจกรรมของอาซิชั่นในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเป็นวันธรรมดาผู้ปกครองบางคนก็อาจจะลางานมานะคะก็ต้องขอบพระคุณณโอกาสนี้ด้วย
น้องภูมิครับ ถือเลยลูกมาถ่ายรูปก่อนเร็ว น้องภูมิครับ ไหน ตอนนี้น้องภูมิก็เต้นเสร็จแล้วเป็นไงมั่งความรู้สึก ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นเหรอเห็น น้องภูมิเต้นอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้นี้ ไปถ่ายรูปกับแม่ก่อนเร็ว เดี๋ยวเราก็จะพาพี่ภูมิกลับบ้านแล้ว
ไม่ยอมถ่าย
โอเค งั้นบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบายครับไปไปแล้ว <laughs> อ่าไปก่อนแล้วครับ พาพี่ภูมิกลับบ้านก่อน
แม่กล้วยครับ อยากไปซื้อของเล่นที่เป็น
กิจกรรมของพี่ภูมิก็จบลงแล้ววันนี้ก็พรุ่งนี้ก็เป็นปิดภาคเรียน โอเค